ก่อนที่จูนยังไม่ได้ทำตาสองชั้นเนี่ย ก็คือต้องต่อขนตาตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องการให้ขนตาปลอมของเราเนี่ยมันบังชั้นตาที่ค่อนข้างที่ชั้นตาเนี่ยมันจะแบบ ไม่เห็นชั้นชัดนะคะก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจ
ตอนปรึกษาคุณหมออะค่ะ เขาก็จะมีการประเมินให้เราก่อนว่าเบ้าตาเนี่ยเราสามารถทำตาสองชั้นได้ประมาณนี้นะ เข็มก็โอเคค่ะ เนื่องด้วยตัวเข็มอะค่ะ พื้นฐานตาของเราเป็นคนที่เบ้าแคบเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีข้อจำกัดหรือว่าทำให้ชั้นตาเนี่ยมันใหญ่มากไม่ได้ค่ะ
เราอ่ะหนังตาเยอะนะ ต้องตัดออก แล้วก็ต้องเปิดหัวตา กล้ามเนื้อตามันอ่อนแรงนิดนึง
พอหลังจากทำไปอ่ะน้องใหม่มีปัญหาอะไรไหม
พอดีมีปัญหาเรื่อง ตาสองชั้นหลบในค่ะ แล้วซึ่งเราเป็นคนที่มีตาสองชั้นอยู่แล้ว แต่ว่าพอแต่งหน้าปุ๊บมันแบบไม่เหมือนเราแต่งหน้า หรือถ้าอยากแต่งหน้าใช้เก้าตาสองชั้นนะคะก็มันเริ่มไม่ค่อยอยู่แล้ว เราเป็นคนชอบแต่งหน้าแล้วเราอยากสวย
เหมือนตาไม่ค่อยเท่ากันด้วยค่ะ คือคุณหมอเขาก็มีแนะนำค่ะว่าเอาเท่านี้ไหมเท่านี้ไหมเหมือนเขาก็ตามใจเราด้วยแบบ ถ้าเราอยากได้ธรรมชาติเขาก็จะทำแบบให้ธรรมชาติจะแบบไม่ค่อยขัดใจ
แต่หลังจากที่แก้ตาสองชั้นจาก AT Medical Clinic แล้วเนี่ย ก็คือแทบไม่ต้องต่อขนตาเลยค่ะ แค่ปัดมาสคาร่าแล้วก็เนี่ยค่ะ กรีดอายไลเนอร์แบบเนี้ย ตามันกลมโตได้เลยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องไปต่อขนตาให้เปลืองเงิน
ปกติอะเราจะเห็นได้ประมาณเนี้ย แต่พอเราทำตาสองชั้นปุ๊บรู้สึกว่าหนังตาที่มันบังตาเราอะมันเปิดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้มองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่อันนี้คือแบบแค่พี่แบบกรีดหางตาออกมาแค่นิดเดียวอ่ะก็สวยเลย
ใช่ค่ะมันใช้เวลาแต่งหน้าแค่นิดเดียวเอง แล้วแบบเวลาเราเร่งรีบอย่างเงี้ย เราแค่ปึ๊ดแล้วก็แบบได้เลยว่าเออเนี่ยเรากรีดตาแล้วนะ
คือมินตัดสินใจถูกจริงๆค่ะ ที่มาทำที่ AT Medical Clinic ค่ะ เพราะว่าทำครั้งเดียวแล้วจบเลย
คือเป็นผลลัพธ์ที่บอกว่าประทับใจมากๆคือมันแต่งหน้าง่ายมาก แต่งหน้าได้ไวตาสองชั้นมันชัดอะมันดูทุกอย่างคือมัน smooth และสวยมากๆด้วยค่ะ